อุ้ยหลังนี้จมท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยว โอ้ ดูคันท่านผู้ชมนี่ หัวมิด แถวบ้านเขาเรียกหัวสัก อุ้ยไปไหนเนี่ย ตึงเป๊ะเลยท่านผู้ชม ไปทางไหนไปทางไหน โห แรกมีดึงเซมานี่เลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เซเป็นไงอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มีตัวนี่ อ้าวโอ้ยนี่ท่านผู้ชม สวัสดี FC ตอนช่วงประมาณเย็นๆผมวันนี้ ก็วันนี้มาเนี่ยหมายคลองผมวันนี้ <laughs> ก็ มาหมายน้ำขึ้นนะเนี่ย ก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้เริ่มทยอยลงแล้ว ผมมาช้าไปหน่อยถ้ามาเร็วๆกว่านี้ผมว่าน่าจะแจ๋วเลยตอนช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆนะ ก็วันนี้เอาเบ็ดมาเนี่ย เอาเบ็ดมาอยู่ที่25หลังนะฮะเบ็ดเบอร์18นะผมเนี่ยเหยื่อก็จะเป็นนี่เลยนี่ เหยื่อทากลิ้นหมานะนี่ฮะ เต็มๆเลยฮะ <laughs> จัดไปจัดไป เนี่ยก็จะลงไล่ตั้งแต่นี่เลยฮะเนี่ยลงไล่ริมๆไปเลยครับผมน้ำมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ก็มีฮะเนี่ย ไล่ล็อกเข้าไปข้างในนู้นเลยไปเราใส่กันเลย สำหรับเหยื่อนะฮะเหยื่อทากนี่ผมจะถ้าลองเป็นเบ็ดคันอย่างนี้นะผมเนี่ยผมจะเกี่ยวกลางอย่างนี้เลยนะให้เบ็ดโผล่อย่างนี้เลยนะผมนี่เนี่ยแจ๋วเลยไปจัดเลย เนี่ย ปักไม่ต้องเหยื่อไม่ต้องถึงพื้นนะให้มาถึงพื้นประมาณสักคืบอย่างเงี้ยกำลังดีครับผม ก็นี่ฮะดู <laughs> อากาศตอนนี้โอ้โหครึ้มทั้งวันเลยฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมขอลงให้เสร็จนะผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่ามันจะมีตัวกันสักกี่ตัวผมเฮีย เดี๋ยวเรามาดูปลาด้วยกันนะ ก็ มาดูกันเช้าทีเดียวเลย <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าลงไว้25หลังนะนี่ครับผมหมายก็ค่อนข้างจะรกๆหน่อยนะฮะ แต่ผมว่าก็น่าจะพอได้อยู่ <laughs> จัดไปจัดไปลองดูเลยหลังแรกฮะ หลังแรกหลังนี้ เฮ้ย หลังแรกมีดึงเซมานี่เลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เซเป็นไงอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มีตัวนี่ อ้าวโอ้ยนี่ท่านผู้ชม ตัวแรกมีตัวหมอเบ้อเร่อเลย เอ้า เดี๋ยวดูก่อน แจ๋วเลยอย่างเงี้ยอุ้ยตัวใหญ่ โอ้โหนี่ท่านผู้ชม โอ้ใหญ่จริงๆนี่ดูมือเต็มมือเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้ตายเฉยตายเฉยไปไปไปดูต่อดูต่อโอเคผมขอเก็บผ้านี้ นี่หลังนี้ หลังนี้ โอ้ กินหลุดท่านผู้ชมนี่ หลังรีวิว กินหลุดเฉยเลย ไปต่อ ต่อ นี้เป็นยังไงท่านผู้ชม ลองดูดิ อุ้ย หลังนี้จมท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยว โอ้ ดูคันท่านผู้ชมนี่ หัวมิด แถวบ้านเขาเรียกหัวสัก อุ้ย ไปไหนเนี่ย โอ้ ตึงเป๊ะเลยท่านผู้ชม ฮะ ไปทางไหน ไปทางไหน โห ยังไงครับเนี่ย โอ้โห ดึงไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอตากล้องก่อน ดึงหัวปักท่านผู้ชม โอ้ ไปทางไหนเนี่ย สุดยอดท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชม ดูเนี่ย นี่ โอ้ พันเป็นเกลียวอย่างนี้ปลาไหลแน่นอนท่านผู้ชม ดูหลุด พันจนหลุดเลยอ่ะ ดู โอ้โห สุดยอดเลย ปลาไหลแน่นอนอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ากินอย่างนี้นะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ปลาไหลแน่นอนนะ ไปดูต่อ ดูต่อ ผมพาดูฮะ อีกตัวดึงไหม โอ้ ดึงกระเด็นเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห ดูสายนะ <laughs> มา สุดยอดจริงๆ ไปดูต่อ ก็ดูมาเสร็จเรียบร้อยนะ โห ปลาดึงแทบทุกหลังเลยท่านผู้ชม หมายนี้ผมไม่ได้มาดูตอนช่วงกลางคืนฮะ หลุดหมดเลย ไม่มีเหลือ แทบไม่มีเหลือเลย มีติดอยู่หนึ่งตัวครับผม แล้วก็ โห ปลาไหล ผมว่าตัวเนี่ยไซส์ครึ่งโลขึ้นเลยครับ พันแบบ <laughs> โอ้โห เกลียวเบ้อเร่อ ปั้นเบ้อเร่อเลยเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลย ใหญ่แน่นอนนะ ถ้ามาเมื่อคืนนี้ผมบอกเลย ได้ฮะ แต่ทีนี้ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้มาเลย อดเลย ก็สรุป เนี่ย คืนนี้ก็เนี่ย คืนนี้ได้แค่ปลาหมอตัวเดียวผมเนี่ย โอ้ย ปลาชงปลาช่อนไม่ได้เลย หลุดเกลี้ยงเลย เอ้า ก็โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ครับผม ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม